สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญธิกา ยุบล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 3 เลขที่ 19
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิตพรคำลอย เลขที่ 15 ชั้นม.5/3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาชมพูคุ้มศิลป์ เลขที่ 17 อยู่ชั้นม.5/3 ค่ะ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในปัจจุบันคนส่วนมากใช้ยากันยุงที่เป็นสารเคมีกันเป็นจำนวนมาก จากการค้นคว้าตะไคร้หอมสามารถนำมาไล่ยุงได้และหาได้ง่ายตามท้องถิ่น โดยตะไคร้หอมจะมีน้ำมันหอมระเหยที่สามารถนำมาเป็นส่วนผสมของสเปรย์ตะไคร้หอม และจะหมดปัญหาการแพ้สารเคมี
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาประโยชน์ของตะไคร้ 2. เพื่อศึกษาคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยในตะไคร้หอม ว่าสามารถไล่ยุงได้จริงหรือไม่ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้
ขอบเขตของการศึกษา 1. ประโยชน์ของตะไคร้ 2. ลักษณะของตะไคร้
ตัวแปรต้น ตะไคร้หอม ตัวแปรตาม ความสามารถในการไล่ยุง และความพึงพอใจของผู้ใช้ ตัวแปรควบคุม ปริมาณตะไคร้หอม และอายุการใช้งาน
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ตระหนักถึงพันธุ์พืช ใช้พืชให้เป็นประโยชน์ 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการไล่ยุง และมีความปลอดภัย 3. รู้จักนำพืชมาใช้ให้ตรงกับความต้องการ
To be young and in love in New York City. To not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee, burning through the hours talking. Damn. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I'd stay for a long time, 'cause I like me better when, I like me better when I'm with you.
สรุปข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กลุ่ม 3 จำนวน 20 คน เฉลี่ยออกมาอยู่ที่ 4.55 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ
2 เงื่อนไข 3 หลักการ 2 เงื่อนไขแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อ คือ ความรู้ 1. ขั้นตอนในการทำสเปรย์ตะไคร้หอม 2. ส่วนผสมในการทำสเปรย์ตะไคร้หอม 3. อุปกรณ์ในการทำสเปรย์ตะไคร้หอม 4. ระยะเวลาในการทำสเปรย์ตะไคร้หอม หัวข้อที่ 2 คือคุณธรรม 1. ความซื่อสัตย์ ปริมาณส่วนผสมต้องเท่ากัน 2. ใฝ่เรียนรู้ ค้นหาข้อมูลในการทำ 3. ประหยัด ใช้พืชที่มีในท้องถิ่นมาทำ 4. พอประมาณในวัตถุดิบ 3 หลักการแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อ หัวข้อแรกคือ พอประมาณ 1. สมุนไพรในท้องถิ่น 2. คุณวุฒิและวัยวุฒิเหมาะสม 3. ระยะเวลาในการทำ หัวข้อที่ 2 มีเหตุผล 1. อาชีพระหว่างเรียน 2. แบ่งปัน 3. ของใช้ในบ้าน 4. สร้างองค์ความรู้ในการอนุรักษ์สมุนไพรในท้องถิ่น 5. นำองค์ความรู้มาสร้างเป็นนวัตกรรมหรือชิ้นงานในรูปแบบที่เราสนใจ หัวข้อที่ 3 คือ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 1. กระบวนการในการทำ 2. อุปกรณ์มีการจัดเตรียมไว้แล้ว 3. ความรู้ในการทำ
สมดุลและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงใน 4 มิติ ด้านวัตถุ 1. สร้างรายได้ 2. ลดรายจ่าย 3. ได้สเปรย์ตะไคร้หอมมาใช้ในบ้าน วัฒนธรรม 1. ภูมิปัญญาในการนำสมุนไพรมาประยุกต์ใช้ ด้านสังคม 1. ได้ความสามัคคีในการทำงานร่วมกัน 2. ได้เผยแพร่องค์ความรู้ต่อชุมชน สิ่งแวดล้อม 1. ใช้พืชสมุนไพรที่อยู่ในท้องถิ่นให้เกิดคุณค่า 2. ลดสารเคมี กำหนดราคาขาย ราคาวัสดุ 100 บาท ทำได้ 6 ขวดต่อการทำ 1 ครั้ง ค่าแรงงาน 5 บาท การคิดกำไร 10 บาท 50 สตางค์ ราคาวัสดุบวกค่าแรงงานบวกกำไรเท่ากับราคาขาย 100 บวก 5 บาท บวก 10 บาท 50 สตางค์ เท่ากับ 115 บาท 50 สตางค์ 115 บาท 50 สตางค์ หาร 6 เท่ากับ 20 บาท
พวกเราขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน อาจารย์สุธิดาทับจาก และอาจารย์ปรียาเทียนทองที่คอยช่วยเหลือและคอยแนะนำในเรื่องการทำโครงงานให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายค่ะ ขอบคุณค่ะ